เทียบชั้นตำนานกัปตันอุ้มหนึ่งร้อยนัด ไทยกับซาอุจะเตะกันวันพฤหัสนี้ตอนสี่ทุ่มดูได้ที่ดูหนังดูบอลนะแอดไปเลย แอท ดี เอ็น ดี บี ตามที่เห็นอยู่ในโลโก้เดี๋ยวแอดมินเขาดูแลเอง มันเป็นเกมสำคัญแต่น่าเสียดายที่โกอุ้มไม่ได้ลงเพราะไปหิวข้อเท้านักเตะโอมานจางก็นกหวีดหวานจัดงัดใบเหลียวออกมาซะนั้นเกมกับโอมานเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ของโกอุ้มเพราะแกติดทีมชาติอย่างเป็นทางการไปแล้วถึงหนึ่งร้อยนัด
รู้สึกภูมิใจในตัวเอง ผมจะทำหน้าที่ของตัวผมเองให้ดีที่สุด และไม่หยุดภูมิใจในตัวเองที่ได้รับใช้ชาติ ผมจะพยายามทำหน้าที่และดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อรับใช้ชาติให้นานที่สุด
ครับหนึ่งร้อยนัดแบบนี้มีไม่กี่คนครับแต่ละคนเนี่ยก็ตำนานช้างศึกทั้งนั้นไล่ตั้งแต่ปิยพงษ์ผิวอ่อนปรมาจารย์ลูกหนังไทยที่ว่าเก่งที่สุดเท่าที่ช้างศึกเคยมีมาเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเซโก้ตำนานดาวยิงตีลังกาไทยชาติตะวันศรีปานกองกลางขั้นเทพน้ำแฝงแบนนี่ก็เทพจัดในแดนกลางคลาสบอลเอเชียดัสกรทองเหลาเจ้าโก้ตัวครองเกมและเทพบุ้ยธีรศิลป์แดงดา ในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพกัปตันอุ้มก็ประคองน้องได้สุดยอดเล่นแบบเน้นเก๋ามีลูกคลอสคุกคามและสั่งการจัดระเบียบทุก passion ทุกจังหวะที่น้องๆในทีมมีปัญหาโกอุ้มคอยเคลียร์ ไม่มีไอเด็กหัวร้อนคนนั้นอีกแล้วเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวมานานแล้วสู้เพื่อชาติได้อย่างน่าชื่นชมบอกได้เลยว่าติดทีมชาติไปอีกยาวๆแน่นอน กัปตันอุ้มเริ่มติดทีมชาติไทยมาตั้งแต่เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วแล้วนะตอนนั้นยังเป็นดาวรุ่งพุ่งพล่านในวัยสัก ยี่สิบ ปีเท่านั้นยังไม่มีแววขึ้นมาเป็นกัปตันและยังไม่มีแววว่าจะติดทีมชาติถึงหนึ่งร้อยนัด กาลเวลากับคุณภาพพิสูจน์ทุกอย่างในตัวของโกอุ้มแล้วล่ะว่าแกคือแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดในไทยและประสบความสำเร็จอย่างมากที่เจลีกแต่ว่านัดเจอซาอุเนี่ยไม่ได้ลงมาไม่เป็นไรมาลุ้นให้ไทยเข้ารอบกันได้ที่ดูหนังดูบอลแอดไปเลย แอท ดี เอ็น ดี บี จานบอกเลยว่าสดจัดชัดจริงแอดมินเขาดูแลดีแถมดูฟรี แต่นัดต่อไปในรอบน็อกเอาท์โกอุ้มได้ลงแน่นอนแอดไปเลยจิ๊กเดียวเดี๋ยวแอดมินเขาดูแล